สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี นะคะ แกงหน่อไม้เที่ยงให้ลุงเสือก่อนนะคะ หน่อไม้สดนะคะ ลุงเสือไปเอาจากกอหลังบ้านเนาะมันขึ้นนะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ สองหน่อเล็กๆนะคะ ก็เลยต้มไว้แกงนะคะ น้ำยานางนะคะ ก็คั้นสดๆเลยนะคะ พอก่อน ก็ตำพริกกับข้าวเบือนะใส่ด้วยกันเลยนะ เอฟ ซี นะคะ หน่อไม้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีเห็ดนะคะ ฟักทองนะคะ ส่วน บวบเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ อันนี้ก็ซื้อสำเร็จมาจากตลาดนะ เอฟ ซี เขาจะ ใส่ขายเป็นถุงนะคะ ถุงละยี่สิบบาทนะ ก็มีเห็ดมีบวบแล้วก็มีฟักทองนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะ พริกหลอก่อน พริกหลอ ใส่ลงไป นะใครจะกินเผ็ดก็กัดเอานะ เอฟ ซี นะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกฟักทองนะ เอฟ ซี นะคะ ใส่ดอกฟักทองด้วยนะคะ โอ้ดอกฟักทองก็หลายคักนะคะพี่น้อง ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ใส่จักน้อยนะ งามคักนะคะ พอแล้วนะ เอฟ ซี นะคะโอ้ยอย่างสวยเลยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาร้ามาใส่เลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าดิบนะคะ เอฟ ซี น้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวภาษาน้ำยะนางมาเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อเราใส่ผักด้วยนะคะ ค่ะผักเราก็เตรียมพร้อมนะคะ ก็มีบวบนะคะ มีบวบ เดี๋ยวเอาบวบใส่เลยนะคะ มีบวบแล้วก็มีดอกฟักทองนะคะ เอฟ ซี นะ ใส่ผักสะแยะนะคะ นี่ค่ะผักของเรานะคะ ค่ะระหว่างรอผักเราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ ใส่รสดีด้วยนะ เอฟ ซี นะคะ แกงหน่อไม้สดนะคะ เอฟ ซี หน่อไม้สดต้มไว้นะคะ ผงนัวหนึ่งช้อนชานะ เสร็จเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะคะ ผักสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอายอดอ่า ฟักทองนะคะ กับผักสะแยะใส่เลยนะคะ ดอกฟักทองสวยๆนะคะ เอฟ ซี ข้างครัวเลยนะคะ เก็บสดๆใส่เลยนะ เสร็จแล้วก็จะตักลงไปให้ลุงเสือนะคะ กินข้าวเที่ยงนะ ที่บ้านย่านะ เอฟ ซี นะคะ อืม หอมผักสะแยะพี่น้อง นี่นะคะ โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้อง เดี๋ยวก็เตรียมกระติบข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะตัก ใส่ กล่องนะคะ ตักใส่กล่องไปเสิร์ฟนะ ให้ลุงเสือนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เมนูนี้นะคะ แกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี โอ้ป้าสาไม่ได้ใส่อ่า ปลาหมึกนะคะ ไม่ได้ใส่ปลาหมึกแห้งด้วยเนาะ พอไว้แกงสุกแล้วนะก็เลย ไม่ใส่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ มาเด้อแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ